น้ำห้องน้ำเป็นไงคะน้ำผิด
ยอดค่ะหกดาว
หกดาวนะ
งูน่าจะมาไม่ถึงอะต้องอนาคอนด้าแล้ว
ค่ะสิบดาวค่ะ
สิบดาวนะคะรสชาติกลิ่นเป็นไงคะ
กินเหมือนถั่ว กินกินเหมือน
มันผุดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแบบลมมันก็
รีวิวห้องน้ำ
แล้วนวัตกรรมญี่ปุ่นก็สู้ไม่ได้ ญี่ปุ่นก็ทำไม่ได้
สวัสดีค่ะทุกคนเบิกบานในเช้าอันที่สดใสของเรานะคะวันนี้เราจะพาทุกคนไปทริปสามวันสองคืนนะคะมาดูว่ามีทริปอะไรบ้างนะคะเราตั้งใจที่จะไปไบรท์นะคะเป็นที่พักของเรานะคะแต่เราไม่ตั้งใจว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนเราไม่มีแผนในหัวเลยแล้วจู่ๆฝนฟ้าก็ครึ้มนะคะเราก็เลยไม่ตัดสินใจว่าเราจะขึ้นเขาดีไหมนะเราจะขึ้นดีไหมนะและแล้วเราก็ตัดสินใจขึ้นนะคะระหว่างที่ขึ้นไปฝนตกเสร็จปุ๊บก็ เราคิดว่ามันคงถ่ายรูปไม่สวยแน่ๆเลยแต่ หลังจากนั้น ชิง แดดก็ออก <laughs> สวยนะคะ สวยมากเลยที่รัก แล้วแกล้งเหรอ แกล้งเกิดกุ๊บเหรอ ไปหาห้องน้ำข้างบนกันนะ นี่เราอยู่กับ The Face Thailand นะคะ
ไม่มันทำแกงเลยเองสุดมันมืดอ่ะ
ทุกคนนำนะไปละ
ไม่ได้มาแล้วแบบ ใส่แล้ววงแตกแล้ว
ของคุณลงรถรถมา
คือแกงเนี่ยคือคนสุดท้ายอ่ะ
ไม่ใช่ชุดนี้
ทำไมอ่ะ ช้ามันได้มันได้ แกงเธออ่ะ เหนื่อยเหรอ เปลี่ยนรองเท้ามาใช่ไหม
แก่ฉลามไม่กินขึ้นมาได้ มีสาระความเร็วมา
ทุกคน
หนูเห็น คนตำรวจอะนะจอดรถอยู่แล้วก็ถ่ายกล้อง
อ๋อใช่เขาจะจับถ่ายเอ้ยเธอเห็นเหรอ
ใช่
พี่ซันไม่เห็นนั่นอะ
แล้วหนูเลยมาสาม
เอ้า โห
ครูค่ะเราต้องเดินขึ้นอีกไหมคะหรือว่า
แล้วแต่จะถ่ายแถวนี้ก่อนแต่ข้างบนสวยกว่านะ <laughs>
ไทยแลนด์
มีวิวข้างล่างเลยใช่ไหม
ห้องน้ำดีอยู่นะ
อ่าดีเหรอ
ดีข้างในสะอาด
รีวิวห้องน้ำนะคะ เข้าเข้าห้องน้ำกลางทำไมโอ๊ย
ชู่นะ
ต่อคิวด้วยนะต่อคิว
ชู่ด้วยเหรอ
อุ้ยเป็นเป็นสังกะสีด้วยนะเธอ ห้ามกดเหรอ
ไม่ต้องเลย
เออเหรอ
ไม่มีกด
เอาเหรอ
ชินชิน
เออรีวิวห้องน้ำนะ
ก็ตอนแรกจะ
ไม่ได้
ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดลมมาก็ไม่แน่
เออไม่ต้องไม่มีใครไม่มีใครเข้าหรอก
สรุปลมเปิด
สวยเนาะเธอถ่ายตรงนี้สิเนี่ยน้ำห้องน้ำเป็นไงคะน้ำพิษ
ยอดค่ะหกดาว
หกดาวนะโรงแรม โรงแรมคุณภาพดีนะคะ
ลมมัน
เมื่อกี้อย่างนี้ทีนี้อย่างนี้
เราเราต้องคอนเทนต์ ไม่คือมันขุดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแบบลมมันก็
อ่ารีวิวห้องน้ำ
แล้วเรานวัตกรรมญี่ปุ่นก็สู้ไม่ได้ ญี่ปุ่นก็ทำไม่ได้
อันนี้แค่หกดาวญี่ปุ่นสิบเอ็ดดาวนะ
ญี่ปุ่นเถอะ ไม่ทันแล้วแหละ
มีทิชชู่ก็โอเคแล้ว
เออ
ถ้าหล่นลงไปก็คือตัวเราลงไปได้
กูนั่งขี้คือนั่งขี้อย่างนี้เหรอ
เอาสมัยกาขี้เลยใช่ไหมเธอ รีวิวห้องน้ำ
มากเลย
ไม่น่ากลัวคนนี้บอกไม่น่ากลัว
ครู Alice in Wonderland
เอองูน่าจะมาไม่ถึงนะต้องอนาคอนด้า
เดี๋ยวเป็นอนาค
ไม่ต้องหันเธอกิ่งไม่หันถ่ายจากข้างหลังสวยมากเลย
ครูหลายแผลแล้วนะครู
รีวิวห้องน้ำหน่อยค่ะ รีวิวห้องน้ำหน่อยค่ะ ได้ชีวิตใหม่ปะ ได้ชีวิตใหม่ปะอดอดทนอดกลั้นมาตั้งนาน
ตั้งแต่เช้าจนห้าโมง
ให้ให้คะแนนรีวิวห้องน้ำเลยค่ะ
ถ้าให้สิบสิบ อะไรเรียกว่า
พรุ่งนี้ค่อยคุยกันแล้วกัน ไปค่ะทุกคนครั้งแรกตัดสินใจจะลงเขาแล้วนะคะ แต่ว่าเห็นไหม snow เริ่มเห็นตรงข้างทางเด็กๆวู้ว้าวกันใหญ่เลยวันแรกเราไม่ได้ไป snow นะคะ เราก็เลยโอเคไหนๆก็มาถึงข้างบนแล้วเข้าห้องน้ำก็เสร็จแล้วไหนลองขึ้นไปดูอีกหน่อยละกันก่อนจะถึงที่พัก หรือก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะคะ และแล้ว เราก็ถึงนะคะ กำลังบอกเด็กเลยว่าวันนี้อันนี้มันไม่ใช่แผนที่เราจะมานะวันนี้มันคือที่เราแผนเราที่จะมานี่มันปิด
ไปยังไงเนี่ย
นี่ใช่แล้วโคตรสวยเลยที่รัก ว้าว เห็นแค่ผิวเผินตรงนั้นนะ The best เลยอะ Wow! Look at that! So beautiful! Wow!
มากิ่งมาเลยฉันแค่มือให้โอ้ต้องฟาวไป
เฮ้ยเราต้องถ่ายหมู่ปะเราต้องถ่ายรวม
เออพวกเราไม่มีรูปรวมเลยอ่ะ
เราต้องมาถ่ายรวมตรงนี้กันทุกคนนะที่จริงอ่ะ
ขากูถ่ายรูปรวมไหม
มาดามนะมาดามสวยสวย
สวยอุ้ย
เอาเอาเอามันเสื้อลงมาอีกครู
อุ้ย อุ้ยสวยเฮ้ยเฮ้ยทำท่าเหมือนเมื่อกี้ยิ้ม
เขามีข่าวตกลงไป
ยิ้มยิ้มธรรมชาติยิ้มอย่างนี้ยิ้มขึ้นเอาหน้าเชิดเรา
ไม่หนาวค่ะ
เอาหน้าเชิดหัวละ
เวลาถ่ายรูปมันก็อย่าเล่นดิแล้วมันก็บอกว่าไม่ได้แบบเขาเลยอ่ะ
อย่างนี้นะฮ่าฮ่าฮ่าเอาหน้าเชิดขึ้นไปหน้าจะเล็กลงเลยเนาะ
ไม่หนาว
ฮ่าฮ่าฮ่า
หัวเราะ ความเขินกัดปาก แซวกูแซว
เธอแว่นมันได้ว่ะ
ฟรีมาก
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมใช่ไหมอันนี้เราอยู่หน้าร้อนนะเนี่ยอันนี้เราอยู่ summer
หนูต้องเด็ด
แต่จริงๆคือหนาวมากเลยนะเฮ้ยเธอยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เอาจะเอา back ตรงนี้ ลูกปลาลูกปลาไปไหนอ่ะ ห้องน้ำนะไม่เป็นไรทุกคนไปรวมรวมตัวกันเลย
ไม่เด่นจะไปไหนสัตว์ขอบขนาดนี้
อันนี้คือหิว
ไม่เด่นไม่
จะไม่กลับบ้านนะ หนาว
ลูกปลาหายอ่ะ
ต้องไว้ก่อนก็ได้
ครูน่าจะต้องลงไปอยู่ตีนเขา
ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะประมาณนี้นะหุยสวยกันทุกคนเลย เอามาหนึ่งสองสาม เซชีนะหนึ่งสองสามเซชี
นี่ทำอะไรครับ
น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ แบบเผ็ด
อันนี้ แหนมทอดไข่ ใส่ดาว
ไม่ใช่ผัดกะเพราค่ะน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องไข่ดาวกินบนสโนว์จ้า
แล้วกล้องคือ
กล้องจ่อ เอาซิ เอาซิ
ข้างหน้าขอหนึ่งหนึ่งช็อตสวยๆ
เผ็ดปะ มีมีน้ำจิ้มแบบไม่เผ็ดนะซุกี้แยกอะเห็นปะ เอาเหรอ ลืมบอกอะ ลืมบอกอะทุกคน
เบ่งตำหัวใส่ตรงนี้น่ะ
ก็พรุ่งนี้ก็ไปขี้บนสโนว์กันนะ ตอนเช้าเป็นขนมปังกับ hot chocolate แล้วก็ไส้กรอกครับ
แบ็คพิง in area ใต้ใจเมา
ชาไทยแลนด์ชาไทยแลนด์
แม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึง
พูดแล้วข้าม ข้าม
เอาใหม่
ไทเกอร์ไทเกอร์เสือไทเกอร์เยี่ยมไทเกอร์มันรู้อยู่วะ
อยู่ฟ้าอยู่ฟ้า
ไม่ใช่
ฟ้าอะไร
ดาว
สี่
ดาวทะเล คนน่ะกินคนกินคน
สาวสาว